ในเดือนนี้อาจจะสัปดาห์หน้าหรือเมื่อไหร่ไม่รู้เราปรับครม.กระทรวงที่น่าจะปรับแน่ๆเลยมหาดไทย น่าจะหลุดจากภูมิใจไทยกลับมาอยู่เป็นของเพื่อไทยนะคะอาจารย์
ก็ผมคิดว่าประเมินอย่างนั้นนะ ประเมินอย่างนั้นนอกจากนะครับพรรคภูมิใจไทยก็มีความสามารถในการที่จะทำให้พรรคร่วมทั้งหมดนะครับเป็นเอกภาพพรรคภูมิใจไทยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าจะเอาภูมิมหาไทยจากภูมิใจไทยนะครับพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติปชปถอนออกจากเป็นพรรคร่วม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาก็ต้องยอมพรรคภูมิใจไทยแต่สถานการณ์ตอนนี้มันยากมากที่จะทำให้พรรคเหล่านั้นนะครับมามาหรือว่ามาเป็นพันธมิตรกับภูมิใจไทยในสถานการณ์ที่ภูมิใจไทยกำลังเพลี่ยงพล้ำแบบนี้ครับ
ค่ะ และทุกพรรคก็ลำบากนอกเหนือจากนี้ที่ประชาชนเรียกร้องมากๆปรับครม.ช่วงนี้เลยว่าการกลาโหมคุณภูมิธรรมคุณพิชัยนฤทธพันธ์ว่าการพาณิชย์สองเก้าอี้นี้มีโอกาสเปลี่ยนตัวไหมคะอาจารย์
จริงๆนะถ้าเอาผลงานตามเนื้อผ้า
ค่ะ
พาณิชย์สมควรจะไปก่อน แล้วก็ชวนกลาโหมไปด้วย เพราะเราเห็นแล้วนะครับว่าสองท่านนี้ไม่มีความสามารถเลยในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับหลัก
ค่ะ
ความสามารถของสองท่านเนี่ยมีความสามารถเพียงแค่นะครับตั้งกรรมการเจ็ดวันสอบหาข้อเท็จจริงแต่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้บางคนมีความสามารถแค่กล่าวเปิดรายงานในพิธีหลักๆนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะคนจะมานั่งว่าการกระทรวงกลาโหมในมุมมองอาจารย์มองว่าควรจะเป็นทหารเก่าไหมคะพลเอกเก่าไหมคะอาจารย์
ไม่มีความจำเป็นเลยนะผมคิดว่าจริงๆข้อดีพรรคเพื่อไทยอย่างหนึ่งในการตั้งนะครับคุณสุทินและคุณภูมิธรรมเนี่ยก็คือการตั้งพลเรือนเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยคือทำให้เห็นว่ากลาโหมไม่จำเป็นต้องเป็นทหาร
ไม่ ค่ะ
เป็นข้าราชการสายพลเรือนก็เป็นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แต่ขอให้แสดงความสามารถศักยภาพและภาวะผู้นำให้สูงกว่าคุณภูมิธรรมสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
ชอบตรงนี้ <laughs> อาจารย์คะสรุปส่งท้ายสักหนึ่งนาทีอาจารย์อยากให้ประชาชนจับตาอะไรปรับครม.เร็วๆนี้ค่ะ
ผมอยากให้ประชาชนตื่นตัวนะครับอย่างที่ประชาชนพันกว่าคนนะครับฟังคุณโอ๊คเมื่อวานและถามรัฐบาลจากตรงไปตรงมาว่าปรับเพื่อใคร ผมอยากให้ประชาชนส่งเสียงนะครับอย่างกัลยาณมิตรอย่างตรงไปตรงมาในฐานะประชาชนพลเมืองที่มีความคาดหวังกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
ทั้งกับตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาว่าปรับเพื่อใครถ้าจะปรับเพื่อพวกเราในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีโปรดปรับนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กระทรวงกลาโหมและพาณิชย์ภายในสองวันนี้ได้ไหม
อ่า ฝากเสียงดังๆตรงนี้พิจารณากันด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยอาจารย์โอฬารนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดรโอฬาร ถิ่นบางเกลียวอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาตรงไปตรงมาตรงใจคุณผู้ฟังหรือไม่ถามใจคุณดูกับเรื่องราวของการปรับครม.ภายในเดือนมิถุนายน หลายคนอยากให้ปรับทั้งกระดาน ภ มิใจไทยก็อยากอย่างนั้นอาจารย์โอฬารก็บอกปรับทั้งหมดได้ไหมแต่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจะปรับเพื่อใคร ปรับเพื่อประชาชน เคยมีไหมแล้วมันจะมีเป็นครั้งแรกได้หรือไม่หรือปรับเพื่อการเมืองปรับเพื่ออนาคตกับการเลือกตั้งอีกปีกว่าสองปีที่กำลังจะเดินทางมาถึงอย่างไรจับตารอดูต่อไปพักกันสักครู่หนึ่งคุยกันเช้านี้กับโอ๊คนิธินาถช่วงหน้าอัปเดตข่าวอื่นๆคุยกันเพิ่มเติมค่ะ
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
จาก เอส ยี่สิบหก Gold สาม สารครบห้าในสัดส่วนเหมาะสม
เหลียนหัวชิงวันแคปซูลใช้บรรเทาหกอาการในหนึ่งเดียวจากไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายคัดจมูกน้ำมูกไอเจ็บคอปวดศีรษะเหลียนหัวชิงวันแคปซูลสกัดจากสมุนไพรจีนสิบสามชนิดมีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำโปรดระวังสินค้าลอกเลียนแบบเหลียนหัวชิงวันแคปซูลของแท้ต้องมีโลโก้เอิร์นเวย์ชื่อยาภาษาไทยเลขทะเบียนยาและฉลากยาภาษาไทย
จาก เอส ยี่สิบหก Gold สาม สารครบห้าในสัดส่วนเหมาะสม
ขนลุกเลยเฮีย ทุกคืนวันพระ ผมจะได้ยินเสียงลอยมาจากบ้านหลังนั้นน่ะ เสียงมันจางๆ เบาๆ แต่โหยหวนชวนหมิวว่า อะไร ปวดท้อง แล้วถามเขาไหมอะว่าทำไมถึงปวดท้อง บ้าสิพี่ ใครจะไปกล้าถาม ปวดท้องท้องไม่เสีย ใช้ยาน้ำไบโอขาว ยาน้ำแขวนตะกอนสีขาว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาด้วยนะ
ไบโอฟาร์ม เพื่อนคู่สุขภาพ
ด้วยวัตถุดิบชั้นดี พิถีพิถันทุกขั้นตอนโฮมี่หอมกรอบทุกชิ้น อร่อยคู่ไปกับคุณ มากกว่า ยี่สิบห้า ปี โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
ธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่มันคือชีวิต คือความฝันที่คุณทุ่มเท
เหนื่อยเกินไป ไหม
เรารู้ว่าการเป็น เอส เอ็ม อี ต้องกล้า ต้องสู้ แต่วันนี้คุณไม่ต้องสู้คนเดียว
ฉันเข้าใจ เตรียมพร้อม stand by
สินเชื่อ เอส เอ็ม อี กล้าให้จากธนาคารไทยเครดิต Stand by เคียงข้าง เอส เอ็ม อี
ด้วยวัตถุดิบชั้นดี พิถีพิถันทุกขั้น นอนโฮมี่หอมกรอบทุกชิ้น อร่อยคู่ไปกับคุณ มากกว่า ยี่สิบห้า ปี โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
วิทยุครอบครัวข่าวชวนคุณมาขอพรให้ปังกับทริปล่องใต้ร้อยหก on tour ตอนแลเมืองคอนขอพรไอ้ไข่ เสริมดวงเพิ่มความมั่นใจ สักการะขอโชคลาภจากไอ้ไข่ณวัดเจดีย์เสริมสิริมงคลณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดยางใหญ่ ตาพรานบุญ และศาลหลักเมือง พร้อมอิ่มอร่อยกับอาหารใต้แท้ๆตำรับนครศรีธรรมราช เพียงถ่ายคลิปคู่ไหว้ขอพร แนะนำตัวเองและคู่เดินทางของคุณ ความยาวไม่เกิน สามสิบ วินาที ส่งคลิปมาที่ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ตั้งแต่วันนี้จนถึง หก มิถุนายน ติดตามรายละเอียดและกติกาการร่วมทริปได้ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าว และ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เมกะเฮิรตซ์ ฟรีตลอดการเดินทาง
สนับสนุนความสุขโดยเอิร์ธเวย์นวัตกรรมสมุนไพรจีนเสริมสร้างสุขภาพ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า เอส เอ็ม อี กล้าให้ Stand by เคียงข้าง เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ ยาน้ำเชื่อมแก้ไอ ชวนป่วยปีแปะกอตราลูกกตัญญูนึกถึงยาสมุนไพร นึกถึงตราใบห่อ ตราใบห่ออยู่คู่คนไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวในคุยกันเช้านี้
สนับสนุนโดย Body Glove Mid Year Sale ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีช่วงที่สี่ค่ะ รายการคุยกันเช้านี้คุณผู้ฟังอยู่กับโอ๊คนิธินาถราชนิยม สถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เช้าของวันพุธที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคน จะไปไหมคะใต้เนี่ย <laughs> หมดเขตวันศุกร์นี้แล้ววันนี้วันพุธค่ะ เสริมสิริมงคลเสริมดวงเสริมโชคลาภกับร้อยหกออนทัวร์ตอนแลเมืองคอนขอพรไอ้ไข่ วิทยุครอบครัวข่าวชวนคุณมาขอพรให้ปังกับทริปล่องใต้ร้อยหกออนทัวร์ตอนแลเมืองคอนขอพรไอ้ไข่ เสริมดวงเพิ่มความมั่นใจสักการะขอโชคลาภจากไอ้ไข่ณวัดเจดีย์เสริมสิริมงคลณวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดยางใหญ่ตาพลานบุญและศาลหลักเมือง พร้อมอิ่มอร่อยกับอาหารใต้แท้ตำรับนครศรีธรรมราช เดินทาง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ ย้ำว่าฟรีตลอดการเดินทาง กติกาฟังอีกครั้ง ใครจะไป กับใครถ่ายคลิปมา คู่ไหว้ขอพรคุณจะไปกับใครคุณถ่ายคลิปคู่คนนั้นมา ความยาวไม่เกิน สามสิบ วินาที ให้คุณบอกชื่อเล่นอาชีพอายุความสัมพันธ์ภายใน สามสิบ วิ จากนั้นส่งคลิปที่คุณทายเนี่ยมาที่ Facebook วิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ใต้โพสต์กิจกรรม หมดเขตเที่ยงวันศุกร์ หก มิถุนายน หมดเขตส่งคลิปเที่ยงวันศุกร์ หก มิถุนายน จากนั้นประกาศรายชื่อผู้โชคดีรอบแรก หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาของ หก มิถุนายน ผู้โชคดีจาก Facebook วิทยุครอบครัวข่าว วันจันทร์เจอกัน เข้าลุ้นรอบชิงดวง ทางรายการคุยกันเช้านี้กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วันจันทร์ เก้า มิถุนายน แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป มาชิงดวงกันว่าใครจะได้ไป ประกาศรายชื่อผู้โชคดีร่วมทริปแลเมืองคอนขอพรไอ้ไข่ก็ในรายการเลย คุยกันเช้านี้ช่วงท้ายรายการ แล้วก็ทาง Facebook วิทยุครอบครัวข่าว วันจันทร์ เก้า มิถุนายนจะประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร สิบแปดนาฬิกา ย้ำว่าคำตัดสินของทีมงานวิทยุครอบครัวข่าวถือเป็นที่สิ้นสุด ถ้าคุณฟังไม่ทัน เข้าไปดู Facebook เพิ่มเติม วิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก สนับสนุนการเดินทางโดย ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว บรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ปวดท้องท้องไม่เสีย ใช้ยาน้ำไบโอขาว ยาน้ำแขวนตะกอนสีขาว ยาน้ำลดกรดจากไบโอฟาร์ม เอิร์นเวย์นวัตนวัตกรรมสมุนไพรจีนสร้างเสริมสุขภาพ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า เอส เอ็ม อี กล้าให้ standby เคียงข้าง เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ ยาน้ำเชื่อมแก้ไอชวนป่วยปีแปงกอตราลูกกตัญญูไอชินน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม นึกถึงยาสมุนไพร นึกถึงตราใบห่อ ตราใบห่ออยู่คู่คนไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปีอ่ะเชิญชวนนะคะ เชิญชวนนะ ร้อยหก ออนทัวร์ตอนแลเมืองคอนขอพรไอ้ไข่ เดินทาง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิถุนายน ทริปนี้โอ๊คนิธินาถไปกับคุณด้วยค่ะ มากันต่อเป็นห่วงมากเลยหลังจากพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจได้มีการโพสต์คลิป แจ้งข่าวว่าภรรยาคุณเอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นมะเร็ง ล่าสุดคุณเอ๋ก็โพสต์คลิปบางช่วงบางตอนที่ตัวเองเข้ารักษาที่โรงพยาบาล แล้วก็ใส่แคปชั่น เป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะ ดูเรื่องราวความจริงของเอ๋ที่ไม่อยากให้เกิดใน YouTube ป๋อสกิดเอ๋พุธนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาคือวันนี้ ห้าโมงเย็นนะก็เพื่อนพี่น้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ช่วงค่ำ ช่วงเย็นของเมื่อวานนะรายการข่าวใส่ไข่ไทยรัฐทีวี พี่หนุ่มกรรชัยก็พูดถึงนะคะ บอกว่าเป็นไปตามที่ป๋อบอกคุณเอ๋ไปตรวจแล้วเจอ ก็อยู่ในกระบวนการรักษาแล้ว คุณป๋อจะชี้แจงวันพฤหัสบดีนี้จริงๆต้องวันนี้หรือเปล่านะวันพุธนะคะ หลายคนอาจจะสับสนคิดว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า พี่หนุ่มบอกเท่าที่ทราบมาคือเป็นจริงเป็นเรื่องจริง กระบวนการรักษาเป็นยังไงเดี๋ยวรอทางคุณป๋อออกมาพูดนะแล้วคุณหนุ่มก็บอกว่าเป็นมะเร็งที่ปอดนะคะคุณมดดำเสริมว่าเป็นมะเร็งที่ปอดเหรอตอนนี้คนตรวจเจอเยอะมากนะเขาบอกว่าต้องรีบรักษา แต่ก็คือนวัตกรรมใหม่ที่มาจากอังกฤษก็ครอบคลุมมะเร็งปอดด้วยต้องเจอชั้นแรกขั้นแรกแล้วก็รีบรักษาทีนี้พูดถึงเรื่องของมะเร็งปอดเลยค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรหัวหน้าศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านการแพทย์แม่นยำศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลอาจารย์หมอได้โพสต์ใน X นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พูดถึงกรณีการเสียชีวิตของคุณแม่ของคุณนนกุล คุณหมอโพสต์บอกว่าข่าวคุณแม่น้องนนกุลเสียชีวิตด้วยมะเร็งปอดย้ำเตือนทุกคนว่ามะเร็งปอดในคนไม่สูบบุหรี่พบบ่อยขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหญิงชาวเอเชียและพบในคนอายุน้อยเพิ่มขึ้นด้วยสัมพันธ์กับ พี เอ็ม สองจุดห้า การรักษาในปัจจุบันดีขึ้นมากยามุ่งเป้าหลายตัวเป็นยากินผู้ป่วยมีอายุยืนขึ้นแต่ค่ายาแพงและเบิกไม่ได้ ล่าสุดคุณหมอมานพก็โพสต์ย้ำหลังมีข่าวคุณเอ๋พรทิพย์ภรรยาคุณปอณัฐวุฒิป่วยเป็นมะเร็งปอดนะคุณหมอบอกว่าถัดจากข่าวคุณแม่น้องนนกุลก็มีข่าวคุณเอ๋อีกย้ำอีกทีว่ามะเร็งปอดในคนไม่สูบบุหรี่พบบ่อยขึ้นมากโดยเฉพาะหญิงชาวเอเชียและเจอคนอายุน้อยมากขึ้นสัมพันธ์กับ พี เอ็ม สองจุดห้า แม้การรักษาในปัจจุบันดีขึ้นมากมียามุ่งเป้าหลายตัวผู้ป่วยอายุยืนขึ้นแต่ค่ายาแพงเบิกไม่ได้ พี เอ็ม สองจุดห้า ซีเรียสมากนะครับนะคุณหมอก็พูดใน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 ภาพรวมกว้างๆอะค่ะของคนที่เป็นมะเร็งปอดว่าจำนวนหนึ่งนะว่าจำนวนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเหลือเกินกับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นอกเหนือจากนี้มีนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ค่ะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาที่โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก หมอเจตระบุว่าสิบเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับมะเร็งปอด หนึ่ง ไม่สูบบุหรี่ก็เป็นมะเร็งปอดได้และก็ไม่ใช่บุหรี่อย่างเดียวบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอร์ตก็ทำให้เกิดมะเร็งปอดได้เพราะคนที่ไม่สูบได้รับควันจากคนพวกที่สูบนั่นแหละสอง การเอ็กซเรย์ปอดธรรมดาอาจไม่พอต้องใช้ low dose ซี ที ถึงจะเห็นระยะต้นมันมีหลายเหตุผลเนื่องจากว่าบางครั้งก้อนมันเล็กเกินไปหรือบางครั้งเงาหัวใจก็บังก้อนมะเร็งได้แต่ในประเทศไทยยังไม่ได้ให้ตรวจแบบนี้ทุกคน สาม มะเร็งปอดมักเงียบไม่มีอาการจนกว่าจะลามหลายคนกว่าจะมีอาการก็เป็นมาเป็นเรื่องไอเรื้อรังหรือหลายๆคนที่เป็นโควิดมาก่อนอาจจะบอกว่าเป็นอาการหลังโควิดซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งอาจจะเป็นมะเร็งปอดระยะสามหรือระยะสี่ก็ได้ ข้อสี่ไอเรื้อรังเสียงแหบน้ำหนักลดเร็วต้องรีบตรวจถ้าโชคดีอาจจะเป็นแค่วัณโรคปอดถ้าโชคร้ายไม่ต้องพูดข้อห้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และควันจากการทำอาหารในบ้านก็เพิ่มความเสี่ยงได้เอาจริงๆทุกวันนี้อยากจะบอกว่าถ้าไม่เห็นควันก็ไม่ได้แปลว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันดีนะบางครั้งต้องออกแดดข้างนอกบ้านอย่าลืมพกหน้ากากเถอะหกมะเร็งปอดเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยซึ่งที่ผ่านมาเป็นมะเร็งอันดับสองของคนไทยแต่ก็เชื่อว่าน่าจะอยู่แบบนี้เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันเป็นปัญหาที่สำคัญจริงๆข้อเจ็ดการตรวจคัดกรองเร็วช ช่วยให้รักษาหายได้ในบางราย ซึ่งการตรวจคัดกรองถ้าให้ดีที่สุดอย่างที่เขียนไว้ในข้อสองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ได้ก็เอ็กซเรย์ธรรมดายังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ข้อแปดผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่ก็เป็นได้ โดยเฉพาะคนอยู่ในเมือง เป็นเพราะแฟนผู้ชายชอบสูบบุหรี่ใกล้ๆ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่ามลภาวะในเมืองมันแย่กว่านอกเมืองหรือชานเมือง ข้อเก้า ห้าสิ่งในบ้านที่ทำให้เสี่ยงมะเร็งปอด ควันธูป ควันจากการทอดอาหาร น้ำหอมปรับอากาศ สเปรย์ทำความสะอาด ฝุ่นสะสมในห้องแอร์ แล้วก็ข้อสิบค่ะ อย่ารอให้คนดังเป็นก่อนแล้วค่อยดูแลตัวเอง ปอดของคุณก็สำคัญเหมือนกัน เพราะทุกคนก็มีคนที่รัก แล้วก็มีคนที่รักเรา เพราะฉะนั้นหันมาดูแลตัวเองนะครับ หลากหลายข้อมูลน่าสนใจแล้วฟังไว้ปฏิบัติค่ะ จากนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา กับเรื่องของการดูแลสุขภาพและความห่วงใยจากมะเร็งปอด นี่เป็นอีกหนึ่งช่วงของเรา พักกันอีกสักครู่เดียวกลับมาช่วงหน้า เรื่องของราคาทอง แล้วทองขึ้นสูงสูงคนไม่ค่อยซื้อ อาชีพหนึ่งที่ได้รับผลกระทบคุณผู้ฟัง อาชีพช่างทองตกงานอื้อเป็นหมื่นค่ะ คุยเรื่องนี้กันหน่อยช่วงหน้า คุยกันเช้านี้กับโอ๊คนิธินาถพักกันอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวในคุยกันเช้านี้
สนับสนุนโดย Body Glove Mid Year Sale ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เชียร์ด้วยกันมันกว่าลีโอรวมกันมันกว่า เพนโนแคปใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยเอวปวดเมื่อยขาเพนโนแคปสกัดจากสมุนไพรจีนแปดชนิดเมื่อมีอาการปวดเมื่อยเอวปวดเมื่อยขาให้ใช้เพนโนแคป เพนโนแคปนำเข้าโดยบริษัทเอิร์นเวย์กรุ๊ปจำกัดเพนโนแคปมีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปสอบถามเอิร์นเวย์ได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า หรือ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ อี เอ็น ดับเบิลยู อี ไอ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ อี เอ็น ดับเบิลยู อี ไอ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง พร้อมโปรโมชั่นใหม่สุดพิเศษจาก Herb Miracle Oil อาบน้ำและ Body Lotion เฉพาะชาว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ Herb Miracle Oil อาบน้ำ หนึ่ง ขวด แถมฟรี Body Lotion อีก หนึ่ง ขวด เพียง ห้าร้อยห้าสิบ บาทจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรี ทั่วไทย สนใจ add ไลน์พิมพ์ at sign Herb Miracle ที เอช แล้วอย่าลืมแจ้งโค้ดโปร หนึ่งศูนย์หก ด้วยนะคะ Herb Miracle Oil อาบน้ำและ Body Lotion สอง ขั้นตอนหยุดผิวแห้งคันให้กลับมาชุ่มชื้น
เชียร์ด้วยกั มันกว่าลีโอ รวมกันมันกว่า
หลังอาบน้ำเสร็จแล้วผิวแห้ง ทาโลชั่นแป๊บเดียวก็ผิวแห้งอีก ถ้าคุณมีปัญหาผิวแบบนี้ ขอแนะนำ Herb Miracle Oil อาบน้ำและ Body Lotion สูตรผสมสมุนไพรธรรมชาติ ตัวช่วยที่จะกู้ผิวแห้งให้กลับมาชุ่มชื้น ด้วยส่วนผสมของน้ำมันงาขี้ม่อน น้ำมันจากเมล็ดองุ่น น้ำมันจมูกข้าวสาลี และสารสกัดจากใบบัวบก ที่จะหยุดผิวแห้งคันให้กลับมาเนียนนุ่ม ด้วย พัฒนาสูตรและผลิตโดยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนวัย ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ในปัจจุบันพบมากในกลุ่มวัย สามสิบห้า ปีถึง สี่สิบห้า ปี โดยเฉพาะในผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างเร่งรีบ มีความเครียดสูง ขาดการออกกำลังกาย ทานอาหารสำเร็จรูปที่มีไขมันสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบจึงไม่ใช่โรคของผู้สูงวัยอีกต่อไป ป้องกันไว้ย่อมดีกว่าแก้ แต่น่าเสียดายที่ผู้คนมักจะปล่อยปละละเลย เมื่อหลอดเลือดหัวใจตีบไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยบางท่านจะเจ็บแน่น จุกเสียดหน้าอก หายใจไม่เต็มปอด เหนื่อยง่าย หากหลอดเลือดหัวใจมีการตีบมากขึ้น อาจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายจนเสี่ยงต่อการเสียชีวิต โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ก็จะยิ่งมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะภาวะเลือดหนืด เลือดข้น ซึ่งตรงกับการมีภาวะเลือดคั่งตามศาสตร์การแพทย์จีนนั้น เสมือนเป็นผู้ช่วยผู้ร้าย ส่งผลให้หลอดเลือดเกิดการอุดตันได้ในที่สุด ล้างหลอดเลือดให้โล่งสะอาด ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ให้ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องนี้ต้องจริงจังครับ การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอิร์นเวย์ช่วยคุณได้ครับ ปรึกษาแพทย์จีนหรือผู้เชี่ยวชาญเอิร์นเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอิร์นเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า หรือ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ at sign E N W E I ไอ ดี ไลน์ at sign E N W E I
ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีช่วงที่ห้าค่ะรายการคุยกันเช้านี้คุณผู้ฟังอยู่กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกเช้าของวันพุธสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดประกาศราคาทองคำครั้งที่หนึ่งออกมาแล้วค่ะเมื่อ เก้านาฬิกาสองนาทีเปิดมาราคาทองปรับขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาททองแท่งรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ขายออกทองรูปพรรณเช้านี้ ห้า หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ทองผันผวน ช่างทองตกงานอื้อ หลังยอดขายทองรูปพรรณลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุยกันหน่อยค่ะเรื่องนี้ ไปที่สายคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำค่ะ คุณจิตติคะสวัสดีค่ะ
คุณอ้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุยกันบ่อยเลย แล้วก็คุยแต่เรื่องของทองขึ้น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  คุณจิตติค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ยังคงผันผวนสูงไหมคะราคาทองคำ
ครับ เออก็ก็เลยครับเพราะปีนี้ตั้งแต่ทำขึ้นมาราคาก็ผันผวนมากนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางทีวันหนึ่งเนี่ยขึ้นลงไปร้อยเหรียญก็มีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าก็เนื่องจากว่านโยบายสงครามการค้าของทรัมป์นี่นะครับทำให้เอ่อเศรษฐกิจมันปั่นป่วนแล้วก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นมานะครับเอ่อตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาราคาทองก็ปรับขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีมกราสี่สองพันกว่านะตอนตอนนี้ขึ้นมาแล้วห้าหมื่นกว่านะครับสูงสุดวันที่ยี่สิบสองเมษายนนี่เคยสูงมาถึงสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ราคาทองก็ผันผวนนะครับก็ก็ยังมองว่าช่วงนี้ที่ทำให้เก้าสิบวันเจรจาหลายๆประเทศเกี่ยวกับระบบภาษีศุลกากรนะผมว่ายังยังไม่สรุปนะครับก็คิดว่าคงยังราคาคงยังผันผวนอยู่แต่ว่าลงมองในระยะยาวราคาทองคงมีโอกาสบางที่เคยคาดการณ์ไว้ว่าปลายปีอาจจะเห็น สามพันแปดร้อย เหรียญนะครับ
ค่ะ
ยังคิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับแต่ช่วงระยะเก้าสิบวันที่รอเจรจาผมว่าราคาทองก็อาจจะยังผันผวนอยู่นะครับอาจจะนักลงทุนอาจจะต้องคอยติดตามข่าวสารและต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ราคาทองคำสูงสูงสูงขึ้นแบบนี้ คนซื้อน้อยลง โดยเฉพาะทองรูปพรรณ เห็นมีรายงานบอกว่าส่งผลหนึ่งอาชีพที่เกี่ยวกับทองโดยตรงคือช่างทองนะคะคุณจิติ เห็นบอกว่าตกงานอื้อเลยสถานการณ์เป็นยังไงอะคะในหมู่ช่างทอง
อ๋อคือช่างทองมันเพราะว่าราคาทองมันสูงขึ้นมาทำให้กำลังซื้อมันลดลงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับทำให้คนที่เหลือเงินสะสมมาเพื่อซื้อเป็นรูปพรรณนี่มาสวมใส่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็สัดส่วนก็ลดลงไปเยอะนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วผมว่าลดไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ ค่ะ
เงียบเหงามากนะครับ
เงียบเหงา
ตอนนี้ที่ที่ที่มีบางทีขึ้นขึ้นลงลงมีแต่ ทองคำแท่งนะครับทองคำแท่งก็ยัง พอขายได้บ้างนะครับก็ก็ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็ลดลงมาเยอะพอสมควรไม่ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะโอ้ย
อา อืม ค่ะ
ก็สมัยก่อนนี่ราคาสูงสูงก็มีต่อคิวมาขายทอง
อา ใช่
ราคาทอง ลงมาต่ำๆก็มีคนต่อคิวมาซื้อทองนะครับ
ค่ะ
ทำให้ ภาพนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ
คนไม่แออัดแน่นร้านทองแล้วช่วงนี้
ใช่ครับ
โอ้ อย่างอย่างร้านของคุณ
กำลังเทียบแล้วเพราะว่าราคาทองตั้งแต่ปีที่แล้วก็ปรับขึ้นมาประมาณ ยี่สิบกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปีนี้ก็ขึ้นมาแล้วยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะราคาทองก็ปรับขึ้นมาสูงทำให้กำลังซื้อมันลดลงมานะครับ
ค่ะเศรษฐกิจก็ไม่ดีทองก็แพงอย่างร้านของคุณจิตติเองวันวันหนึ่งขายเอาแบบขายออกทองรูปพรรณคือน้อยมากเลยไหมคะ
ครับ ขายน้อยไปเยอะนะถ้าเทียบกับปีที่แล้วลดลงเยอะมีแต่ทองแท่ง
น้อยไป อาทองแพง
นะเพราะทองแท่ง มันก็มันก็เดี๋ยวนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่ใช้ปั๊มเอานะครับ
อา ค่ะ
ก็ก็ทองแท่งก็ไม่มีค่ากำเนิดนะอย่างอย่างทองแท่ง
ใช่